สบายดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอื้อ Channel นะครับ วันนี้บ่าวหนำสิพาทุกคนมา เลาะเบิ่งสวนมันเนาะ วันนี้บ่าวหนำมีโอกาสก็เลยได้ขึ้นมา เลาะเบิ่งสวนมันก็เลยสิเก็บมักทั่วเลยเนาะ เป็นว่าไปติดตามชมกันเลยเนาะ ทางขึ้น ทางขึ้นมากับสีหกสีหกกระดักกระโดด บ่เห็นฮอตมันดอก <laughs> ขึ้นมาหัวผู้แล้วลมแห้งแห้ง บ่ฮู้ว่าอ้ายกับพี่สะใภ้เพิ่นสิอยู่ สวนหรือบ่เนาะ ทางเข้ามาก็โฮกโฮก ช่วงนี้มันยังหกยังบ่เป็น ไก่สิฮอดแล้ว สวนยางของอ้าย บ่นำเองเนาะ แกเห็นทางขึ้นมาก็เมื่อยละ เอารถขึ้นมาบ่ได้ทางมันยากปะไว้ดินภู และแล้วเราก็มาถึงสวนเราแล้ว อยู่สวนหรือบ่ ยันบ่อยู่ เงียบแท้วะ บักข่าวอีดอก โอ้บักขี้ดื้อนี่ก็เฮินอยู่แต่ผี เอ้าเอ้า ตัวป่วน
ยังมาคนมั่นเนาะ
มาขายมัน อ้าวบักเตตาก็เดี๋ยวจะสูตรเดี๋ยวจะของเฮียนพัด
มาขายเพิ่ม
มาเบิ่งมาโถ
มาทางเอาแล้ว
ขี้คาน
มันตายหลายนี่คือเก้าได้มันเลย
ตะ สบายดีไหม
เอาไหมพอได้เงินซื้อขนมให้
อ้าคือได้อันนั้นได้เป็ดมาใหม่อยู่
รู้มันนี่แหละ
ลูกตัวเอ้ยอีสีเท่านะ หาสำรวจ เออ คักเลยเนาะ ป้าเบิกมาทัวเพิ่นนี่ ทัวคักอีหลี กินน้ำกระบอกท่าน อย่างเขาก็ไม่ได้ตัวตัวงาม หลายอีหลีมักถั่ว หาสำรวจเบิ่งหนองเขาก่อน หนองป่าคือสมองมีหดป่า สิเป็นเถียงนาบัดขึ้นมารอบนี้แป้นเป็นตาตาไปซื้อเลยวะนี่คือขี้ยางจักรยอดดำกดมึงเฮ็ดเพื่ออยู่หันน่ะไปไปกินมันโทษน้ำบ้าปะ
อยู่ละ
ไปเลยปล่อยทำไมไก่มึงไก่ยักษ์ตัวมันปล่อยเป็ดปล่อยไก่มันแหละโอ้ไก่มันหลายเลยนี่
ที่หลังออก
มันเอาขึ้นไปน้ำเจ้ากำลังยกไข่
มันออกไก่ตัวนี้
เจ้าเอ๋มีแต่เบิ่งหมุนมันนอกเบิดแล้วนะ
หาเสาหาเสาไข่เลย
ผมมัน มันแลนไปหาบอนมึงเฮ็ดกินแล้วผู้มันแลนไปหาน้ำมันตี้
ไปแล้วเนี่ย
เอาไปคือแล้ว
ไปแล้วเนี่ย
เอาเลย พอมันยอดต้องกดแล้วก่อน มันไปเก็บซอย
เนี่ยว้าคือหลังคาสิ
เก็บข้าวกิน ที่กูได้เลยแปดซอก
ไข่แล้วบ่ได้แปดศพแต่ไม่ได้ดำหว่านทิ่มไปซื่อๆ
ได้ ได้ตัวบนดำแล้วก็หน้าดำนั่นแล้วใดก็ดิหน้าผายแล้วมีข้าว
รถดำบักหลายๆแล้วไม่ได้ได้อีพี่เด้อ
มีสาย
ดำเมยซื่อๆหน้าตา
หน้าน้ำมีอยู่ก็ยังบ่มียังบ่ได้ข้าว เอ้ยได้ข้าวเอาข้าวดิเซอร์เนาะเยอะเบิ่ง
มันกินเซฟเขาอันนี้นะ หน้าตา จักมันเฮ็ดผัวอยู่ทางหลังกู มอกแม็กมอกแม็ก โอเคจ้าทุกคนคลิปนี้ก็บ่าวน้ำสิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศตอนขึ้นมาลินอยู่สวนน้องเตตาไว้เพียงเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ช่องบ่าวเอื้อ Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสบายดีสวัสดีครับ คนดงคนป้า <laughs>